2สูบกับ4สูบตาจะซื้อคันไหนดี มีแต่ตังแต่ยังเลือกไม่ได้ศิริชัย
ศิริชัยช่วยหน่อยจ้า
ตอบคำถามลุงเริงกับป้ารักนะคะ ระหว่าง2สูบหรือ4สูบจะเอาคันไหน เราเข้าใจความลำบากใจของคุณลุง2สูบแรงดีก็เยอะขี่สนุกกระตุกลอยส่วน4สูบเสียงก็เล้าสาวๆน่าจะมองส่วนป้าน่าจะไม่ค่อยพอใจแต่ถ้าจะต้องเลือกคันไหนแล้วต้องตัดใจจากคันใดไปก็คงยากงั้นเราขอเสนอเครื่องกึ่งกลางระหว่าง2กับ4นั่นก็คือ
พี่3สูบ
เป็นเครื่องยนต์ที่ดึงจุดเด่นดีดๆของรถ2สูบมาผสมกับแรงปลายจี๊ดๆของรถ4สูบมารวมกันทำให้ความมันในเครื่องยนต์3สูบนี้มีให้ใช้ในทุกย่านนั่นเองทางเราก็มีมาเสนอให้2รุ่นกับเครื่องยนต์ประเภทนี้ 1 พี่ใหญ่ตระกูล MT กับ 900 cc ของมันมาพร้อมกับโปรกระชากใจส่วนลด 50,000 แถมฟรีประกันภัยชั้น 1 กับอีกรุ่นก็ตึงไม่แพ้กันกับ Street Triple 765 RS เครื่องรถแข่งพร้อมแย่งซีนตัวพันส่วนลดก็มีให้เหมือนกันที่ 25,000 บาท 3 สูบ 2 คันนี้พี่ๆชอบรุ่นไหนเม้นคุยกันไว้นะคะแล้วลุงเริงกับป้าลักล่ะชอบคันไหน